ดูคลิปจบ รีบคลิกลิงก์หน้าร้านเลย ขายลอตเตอรี่ออนไลน์ มีให้เลือกได้ ไม่อั้น
แม่น้ำหนึ่งขอแก้มือหลังชวดรางวัลงวดที่แล้วไป แนวทางเลขเด็ดฟันเน้นๆ สอง สามตัวตรง เปิดเลขปิงปองระหว่างไลฟ์สดที่วัดวายโยเจนุกสำนักบารมีมหาเฮง พร้อมเลขชอบงวดนี้ ใครยังหาไม่ได้รีบคลิกลิงก์แล้วซื้อได้เลยนะครับ เลขหางประทัดปู่คำแสนสองชุด สาธุครับ ขอให้เข้าปังๆ เปิดศักราชใหม่ให้ลูกศิษย์รวยๆกันทุกคน วันประสูติเจ้าฟ้าหญิง งวดนี้ไม่แน่ ให้ชาวไทยได้เฮกันทุกคน รออะไรอยู่ครับ รีบคลิกลิงก์แล้วซื้อเลย มนต์สิทธิ์คำสร้อย แฟนคลับตาม งวดนี้ก็มาบอกเลขชอบเหมือนเดิม เข้าไม่เข้าไม่รู้ แต่ที่แน่ๆ ปังทุกงวด รีบเหมาลอตเตอรี่หมดแผงเลย งูสองหัวเข้าบ้าน คอหวยไม่พลาด เกรงบ้านเลขที่พร้อมขอเลขเด็ดได้มาเต็มๆ ตามต่อกันไปยาวๆ เปิดศักราชใหม่ปีนี้ สาธุนะครับ หกห้า ขอให้ลูกค้าที่ซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์กับลัคกี้มังกรฟ้าทุกคน รวยๆนะครับ เลขสวยมาก เฮงๆ ตั้งแต่ต้นปีเลยเด้อ
ซื้อลอตเตอรี่ได้แล้วง่ายๆตอนนี้ ซื้อกับลัคกี้ โชคดีทุกใบ ลัคกี้มังกรฟ้า